สวัสดีครับ ผมพายเว็บพันนะครับ วันนี้จะพามาลง The Best Hero นะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา patch นี้นะครับ ก็มาแทนดันอาเทนานะครับ หรือว่าเนอาเทนานะฮะสำหรับบัตรก็ได้จากการทำ quest board หนึ่งครั้งนะฮะเนี่ยเข้าไปในตัวนี้นะครับเคลียร์ mission board หนึ่งครั้งนะครับเราจะได้บัตรมานะฮะ บัตรก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ หลังจากที่รับมานะฮะก็จะเป็นบัตรสองตัวใบนี้สำหรับการเข้า Best Hero ก็อยู่ที่ ตรงนี้นะฮะ อยู่ข้างสวนสนุกนะครับ ข้างๆกับทางเข้าดันอาเทนานะครับ ก็มาเข้าเลย แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับการลง Best Hero นะครับ สามารถใช้ rune ที่เพิ่ม เอ็ม เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ rune ตัว ตัวนี้นะครับ ก็สามารถโซโล่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะลงเป็นตี้สี่คนก็ได้ แต่ถ้าเกิดโซโล่ก็ใส่ rune เพิ่ม Attack แบบนี้ไปครับ ชิ้นเดียวครับ สบายครับโซโล่สบายเลย อ่ะ ไปเดี๋ยวผมพาไปลงนะครับ โอเค เข้ามาถึงก็จะอยู่หน้านี้นะฮะ แล้วก็เข้ามาต่อ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับสำหรับของที่จะได้ก็จะเป็นในส่วนของ ขวดเพิ่ม เลเวลของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงส้มนะครับ ก็ต้องใช้นะฮะ เพื่ออัพเลเวลนะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของ Season Point นะครับ เดี๋ยว Season Point ผมพาไปดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ที่ rare ที่สุดก็จะเป็น Love of Fate นะครับ เอาไปขายนะครับ หรือว่าเป็นแลกสัตว์เลี้ยงได้นะครับ นะผมใส่ rune มานะครับ damage พุ่งนะ เพราะว่าดันนี้ปิดของนะครับ สำหรับการลงก็ไม่มีอะไรมากครับ ตีบอสให้ตายครับ แค่นั้นแหละครับ เรียบร้อย หลังจากฆ่าบอสจบสามตัวนะครับ มันก็จะมีกล่องขึ้นมาให้นะ แล้วก็เปิดไปครับ แนะนำว่าให้เก็บแต่ Season Point พอนะครับ เพราะว่าไอเนี้ยรกคลังครับ ไม่ต้องเก็บมาถ้าเกิดไม่ได้ใช้ แล้วก็มันจะมี เอ็น พี ซี สองตัวให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นในในส่วนของ Take to Challenge หรือว่าอ่า Give Up นี่ Give Up นี่ก็ยอมแพ้นะครับ เราก็ Take หรือ Challenge ต่อนะครับ เพื่อไปในส่วนของ บอสโบนัสนะฮะ ตีมัน เนี่ย ทีเดียวก็ตายครับ ก็จะได้โบนัสขึ้นมานะ เปิดครับ นี่ครับ ของผมได้ ได้เบิ้ลนะ นี่ห้าหมื่น แล้วก็แสนห้า โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการลง Best Hero นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า เอ็น พี ซี ที่เอาไว้แลก Season Point จะเป็นตัว เอ็น พี ซี ตัวไหนนะ ก็จะเป็นในส่วนของในส่วนของ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็ตัวเดียวกับ
So you're the one people are talking.
ในส่วนของกิลนะครับ ก็เลือกไปที่ Season Point Store ครับ แล้วก็ในส่วนของมันก็มีให้แลกหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นถุงสุ่มเงินนะครับ แล้วก็เป็นพวก grenade แล้วก็พวก Revium Point นะครับ อันนี้ถุงสุ่มเงินแล้วก็อันนี้ถุงสุ่มแต้มนะครับ โคตรเกลือนะไอ้สองตัวเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเกลือมากๆมันต้องไปสุ่มมันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแต้มของเรานะ ก็จะมาในส่วนของทาริสนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าเราจะเราจะเอาทาริสแบบไหนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยทำก็ให้ซื้อตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เอามาเลือกเอานะครับว่าเราจะเอาบวก damage ที่เป็น Attack หรือว่าจะบวก cri นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ cri นะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของ cri นะฮะ แล้วตัวนี้จะเป็นส่วนของ damage นะครับ อันนี้ของผมนะฮะ อันนี้เป็นบวกหกนะครับ เป็นในส่วนของบวกในส่วนของ cri damage แล้วก็ cri rate นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Attack ก็จะเป็นใน Attack ประมาณหมื่นหนึ่งนะ ครับ
So you're the one people are talking about.
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะ อ่า นี่ครับ นี่เป็นในส่วนของการบวก damage นะครับ ก็จะเป็นสองอย่างนะ บวก cri กับบวก damage นะครับสำหรับผมที่ผมแนะนำนะครับ ให้เอาเป็น cri ดีกว่านะครับ ก็จะได้ cri ประมาณ สองสามหมื่นนะครับ ยิ่งบวกเยอะยิ่งได้ cri เยอะนะครับสำหรับ rate การตีบวกเดี๋ยวผมขึ้นให้บนหน้าจอนะครับ ก็ตีบวกค่อนข้างโคตรยากครับ ยากจริง บางคนได้แบบผมเนี่ย season ที่แล้วได้บวกหกแค่นี้ครับ ไม่ได้ไปไหนเลย บวกเท่าไหร่ก็บวกไม่ติดนะครับ หลัง จากที่
So you're the one
เราซื้อมาแล้วนะครับ เราก็มาซื้อในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การซื้อบวกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บวกหกนะครับนี่ครับ ผมก็ต้องซื้อบวกหกเพื่อไปบวกเจ็ดนะครับบวกเจ็ดตัวนี้ มันต้องใช้ มันต้องถอดออกมาด้วยนะครับ แล้วก็มาซื้อนะฮะ แล้วก็เปิดซูมเลยครับ นะบวกหกเท่าเดิม
Hello.
แล้วถ้าเกิดว่าเอ้า ผมซื้อมาผิดแล้วแล้วผมจะต้องซื้อใหม่ไหมไม่ต้องจริงๆไม่ต้องซื้อใหม่นะครับถ้าเกิดเราเราบวกมาเยอะแล้วหรือว่าซื้อ ไอ ดี มาแล้วเจ้าของคนเก่าเขาเอาเป็น Attack ไว้นะครับเราสามารถซื้อตัวนี้ในการสลับไปมาได้นะครับนี่ครับ สามารถ convert ไปมาระหว่าง cri กับ P Attack ได้นะครับตัวนี้ใช้ ห้าพัน point นะฮะอ่ะเดี๋ยวผม สลับให้ดูนะฮะ นี่ครับในส่วนของ Talis Converter ก็ประมาณนี้นะฮะ จะสลับไป P Attack ในตัวนี้เป็นคริอยู่นะแล้วผมสลับ P Attack นะฮะ อ่าให้ damage ฮะ ปึ๊บ นี่ครับผมเป็น Attack แล้วบวกหกเหมือนเดิมแล้วถ้าผมผมจะกลับเป็นคริผมก็บวกได้นะฮะนี่ครับ เห็นไหมง่ายครับ
We'll always welcome brave heroes like you.
ไม่ต้องไป ซีเรียสนะใช้แค่ห้าพัน point เองนะครับ แล้วก็สามารถมาซื้อฉายาหรือว่าพวกเพจ skill ได้นะครับพวกนี้นะฮะส่วนตัวผมว่าก็ไปทำไอ้นี้ดีกว่าฮะทำอันนี้คุ้มกว่าก็บวกไปหมดอีสองแสนแปดหมื่นแต้มนะครับก็ได้บวกหกเท่าเดิมนะครับเป็นทาริสที่ บวกแต่ความเกลือนะฮะในส่วนของคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ